Ford Everest คันนี้นะครับผมเราจะเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับผมจัดไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ส่งถึงบ้านเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับผมผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Ford Everest Sport นะครับผมคันนี้เราจะแต่งนะครับผมดู detail การแต่งเลยนะครับผมคันนี้ก็จะแต่งเป็นไฟ Cayenne ให้กับลูกค้า แล้วก็ไฟคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้ไฟเบรกไฟถอยนะครับเวลาเบรกเป็นสีแดงเวลาถอยนะครับผมตัวนี้เป็นสีขาวนะครับตัวนี้ก็เป็นแต่งแบบ full option ให้กับลูกค้ายังไงต้องมีอยู่แล้ว Ford Everest นะครับผมส่วนชุดวิกเตอร์ด้านหลังตัวนี้เป็นท่อก็สามารถเลือกได้ อันนี้จะเป็นท่อ หลอกเลขแปดนะครับ ส่วนท่อคู่นะครับผมตัวนี้ท่อคู่เป็น เอส เค เอส ปลายคาร์บอนท่อคู่ออกข้างเดียวนะครับผมเป็น เอส เค เอส ปลายคาร์บอนนะ ฟิล์มนะครับเราจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะครับให้กับลูกค้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ wrap สีปกติจะเป็นสีเทาดำตัวนี้เราจะ wrap เป็นสีเทา ซาตินนะครับผมหรือสีเทาด้านนั่นเองนะผมตัวนี้จะเป็นเกรด พี ที นะครับเกรดเพชรตัวนี้ก็จะดี เกรดตัวนี้ก็จะ ดีกว่าตัว พี วี ซี นะครับผมตัวนี้จะคืนตัวด้วยความร้อนนะครับผมก็เราจะเน้นคัดสรรของดีมีคุณภาพให้กับลูกค้า แล้วก็ชุดครอบต่างๆนี้จะเป็นสีดำเงานะนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กนะเป็นของ Oasis นะครับยางเป็นยางดีเซนติ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ คันนี้จะไม่ได้โหลดนะครับถ้าลูกค้าอยากได้โหลดก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับส่วนด้านหน้าตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้า ของม้านะครับผมตัวนี้กระจังหน้าวิเตอร์ วี สอง นะครับเป็นกระจังหน้าม้าเงินหรือลูกค้าอยากได้ม้าทองก็ได้ ชุดหน้าเป็น วี สอง ตัดนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีดำ ตัดกับสี เทาด้านนะครับผมสีเทาด้านคันนี้นะครับแล้วตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมแล้วตัวนี้มีเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครันนะครับรอบคันเลยนะครับเหมือนตัวท็อปเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อผมได้นะครับผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ